ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแป๋ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่เหมาะสมกับวัย เพื่อให้เด็กสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขพร้อมที่จะเรียนในช่วงชั้นต่อไป หนูน้อยปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ชวนเด็กคิดปลูกผักอะไรดี ฝึกคิดและตั้งเป้าหมาย เริ่มต้นจากการฝึกให้คิดและตั้งคำถามสิ่งที่ต้องการ เพื่อสร้างแรงกระตุ้นภายในให้เด็กๆรู้จักนำข้อมูลและรายละเอียดต่างๆมาคิดวิเคราะห์ จะช่วยส่งเสริมพัฒนาทักษะสมองของเด็ก สอง วางแผนการปลูก ฝึกการตัดสินใจ เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ขั้นต่อมาลองชวนเด็กๆมาวางแผนปลูกผัก การวางแผนปลูกผักจะช่วยให้เด็กได้ฝึกคิด รู้จักเลือกและตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ยิ่งฝึกบ่อยขึ้นจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการและเพิ่มความมั่นใจ ทำให้เด็กกล้าริเริ่มทำสิ่งใหม่ด้วยตัวเอง สาม ลงมือปลูกผัก ฝึกวินัยและความรับผิดชอบ มาถึงอีกขั้นตอนที่สำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กมีวินัยและฝึกความรับผิดชอบ คือการให้เด็กลงมือปลูกผักด้วยตัวเอง และมอบหมายหน้าที่ให้เขาช่วยดูแลทุกวัน สี่ รอผักเติบโตและเก็บผลผลิต ฝึกความอดทนสู่ความสำเร็จ ฝึกความอดทนรอคอยอย่างใจเย็นและมีสมาธิของเด็กๆ ด้วยการให้เขาเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของผักอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนเติบโตเต็มวัยระหว่างรอคอยผักเติบโต เขาจะได้ฝึกสมาธิจดจ่อและเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย กิจกรรมหนูน้อยปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สามารถเสริมสร้างพัฒนาการทักษะรอบด้าน และปลูกฝังวิธีคิดอย่างเป็นขั้นตอน เมื่อเกิดปัญหาเขาจะสามารถคิดและแก้ไขด้วยตนเอง ช่วยสร้างความภาคภูมิใจที่ได้เห็นผลผลิตตามเป้าหมาย ที่สำคัญเมื่อเด็กมีความสุขและอารมณ์ดี สมองส่วนคิดก็จะทำงานได้เต็มที่ เมื่อฝึกฝนสม่ำเสมอ ทักษะต่างๆเหล่านี้จะถูกพัฒนาขึ้นติดตัวเด็กไปตลอดชีวิต